เสียงดังฟังชัดตลอดน่ารักแหละแต่ฝั่งนี้ล่ะคะมารอใครคะ เอ๊วันนี้ไม่ยอมแพ้กันเลยอ่ะนะก่อนที่เราจะเจอคุณใบเตยนะคะเดี๋ยวขอเช็คเรตติ้งหน่อยเช็คเรตติ้งนะคะ
ค่ะ นะ
ชาวภูเก็ตจ๋าพร้อมหรือยังคะ สงสัยต้องพูดทีละฝั่งจริงๆชาวภูเก็ตจ๋าพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
คุณ พี่เสื้อเขียวเสียงดังมากเลย
กดไลค์กดไลค์นะคะ
คุณพี่ เดี๋ยวรีบมาจับมือคุณใบเตยนะ
อ่ะ ถ้าตอนนี้นะคะทุกท่านพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณใบเตยอาสยามค่ะ
มาฟังเพลงแรกกันเลยนะคะเช็คเรตติ้งค่ะ กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นถ้าเสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมั่งดีไม่ใช่ไปก็อึดอัดตายก็ฉันขี้ร้อนนี่นะทุกที่เธอพาบานไปเป็นสไตล์เป็นดีไซน์เป็นเทรนด์นี่นะใส่มาเดินชักเที่ยวห่างบางเห็นหลังเห็นนะทุกคนดุมจักเลี้ยวหลังมองกันสนุกตาก็มีแต่เธอนี่แหละชอบกันชอบเธอชอบมามีปัญหาต้องผู้ชายมองมาทุกที เดินกันไปบนไปเป็นอะไรมากมายละนี่ จะมาอะไรกันมากมายเขาออกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้ก็เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คสถิติเพื่อความมั่นใจดูปฏิกิริยาทั่วไปเป็นธรรมดาที่คนสนใจเธอกรุณาได้โปรดทำใจ เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติงเช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติงเช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติงเช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงต เคยไปเดินช็อปเที่ยวห้างบางเห็นหลังเห็นน้องทุกคนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสนุกตา ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบกัดชอบเทชอบมามีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที เดินกันไปบ่นไปเป็นอะไรมากมายละนี่ จะมาอะไรกันมากมายเขาออกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิ ไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือก่อนอื่นเลย ใบเตยอาสยามต้องขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานภูเก็ต 2013 Colorful Countdown นะคะ โอ้โห เริ่มจะนับศักราชใหม่